สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่าประวัติพุทธสาวกของพระอัสสชิเถระ เชิญรับฟังและรับชมได้เลยค่ะ พระอัสสชิเถระเป็นบุตรของพราหมณ์ผู้ที่เคยเป็นพราหมณ์1 ใน 8 คนที่ได้รับเชิญไปทำนายพระลักษณะ และขนานพระนามเจ้าชายสิทธัตถะ เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกผนวช โกณฑัญญะพราหมณ์เชื่อว่าเจ้าชายสิทธัตถะจะได้ตรัสรู้อย่างแน่นอน จึงชักชวนท่านอัสสชิพร้อมสหายไปเฝ้าปรนนิบัติ ขณะเจ้าชายสิทธัตถะทรงบำเพ็ญทุกกรกิริยาณอุรุเวลาเสนานิคม เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเลิกบำเพ็ญทุกกรกิริยา ท่านอัสสชิพร้อมสหายพากันหนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเมืองพาราณสี เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว พระองค์ได้เสด็จไปโปรดโดยแสดงธรรมเทศนา ชื่อ ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เมื่อจบพระธรรมเทศนาแล้ว ท่านอัสสชิได้ดวงตาเห็นธรรม และบวชเป็นสาวกของพระพุทธองค์ หลังบรรลุพระอรหันต์แล้ว พระอัสสชิเป็นพระสาวก 60 รูป ที่พระพุทธเจ้าทรงส่งไปประกาศพระศาสนารุ่นแรก ท่านได้ออกบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ ด้วยอิริยาบถอันสงบสำรวม ขณะเดินบิณฑบาตได้ก่อความประทับใจแก่มาณพหนุ่ม นามว่าอุปติสสะ อุปติสสะจึงติดตามไปห่างๆ ขณะพระอัสสชินั่งฉันภัตตาหารอยู่ จึงเข้าไปนมัสการและเรียนธรรมะจากท่าน พระอัสสชิเถระออกตัวว่าท่านบวชไม่นาน ไม่สามารถแสดงธรรมโดยพิสดารได้ อุปติสสะจึงกราบเรียนให้ท่านแสดงธรรมโดยย่อ ท่านตรัสธรรมโดยย่อ อุปติสสะจึงดวงตาเห็นธรรม รีบไปบอกแก่โกลิตะผู้เป็นสหาย โกลิตะได้ฟังธรรมก็ดวงตาเห็นธรรมเช่นกัน จึงพากันออกบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า ท่านอัสสชิไม่ปรากฏว่าท่านมีความเชี่ยวชาญด้านใดเป็นพิเศษ ท่านมีความเป็นอยู่อย่างเรียบง่าย สมถะ ชอบอยู่สงบเงียบเพียงลำพัง มีบุคลิกน่าเลื่อมใส สำรวม คุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่าง 1. พระอัสสชิเถระมีบุคลิกน่าเลื่อมใส สมถะ สำรวม ระวังกิริยามารยาท 2. พระอัสสชิเป็นนักสอนศาสนาที่เชี่ยวชาญมิใช่น้อย แม้แสดงธรรมเพียงสังเขปก็สามารถสัมฤทธิ์ผลได้ 3. พระอัสสชิเป็นผู้ที่มีคุณูปการอันยิ่งใหญ่ จากการที่เป็นผู้ชักชวนให้อุปติสสะและโกลิตะมาบวช ค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณที่รับฟังและรับชม สวัสดีค่ะ